สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า เช้านี้กับบรรยากาศฝนตก ตกตั้งแต่ตี 5 พู้น ยังบ่หยุดตกเลย ตื่นเช้ามาสาวติ๊กป่นปลาจ้ะ ต้มปลาว่าสิตำป่นตำแจ่ว มาหาผักข้างบ้านนี่แหละ สิมาเอาหมากน้ำเต้า พี่น้องว่าหมากน้ำเต้า สาวติ๊กจะเอาไปนึ่งกินกับป่น ไหนล่ะบ่าวเคน ใหญ่ขึ้นแล้วบ่ โอ้โห หน่วยใหญ่ขนาดเลยมื้อนี้ กะสิทุลักทุเลนะฝนตก โอ้ พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่ขนาด เป็นเพิ่มอีกอยู่ได้เนาะ บ่าวเคนเนาะ เราเห็นอยู่เนาะ ผู้มันแตกยอดพี่น้อง ตอนแรกมื้อหั้นบ่ได้ หั้นผู้มันไปฮอดพุ้นละผู้ ผู้จะเข้าป่ากล้วยเลย นี่มุมนี้กะ นี่ ขึ้นพุ้น <laughs> ขึ้นรถเข็นแล้ว พี่น้องว่ายอดมันก็กินได้เด้อว่าซั่น แซ่บคือกันเห็นปะ โอ้ มันถึกฝนนี่นะบ่าวเคนเนาะ มันช้ำๆ นี่เนาะ มันเบิ่งยอดเพิ่นพุ้น พี่น้องให้ทำข้างมัน โอ้ บ่ทันแล้วพี่น้องจ๋า ปล่อยมันเลื่อยไปแบบนี้แหละ บ่เป็นหยังดอก สาวติ๊กว่าสิอยากได้หน่อข่านำ แต่ฝนเป็นแบบนี้ มันออกไปเก็บหน่อข่ายากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กจะเอาหมากน้ำเต้าไปนึ่งก่อนจ้ะ กินกับป่นยามเช้าเนาะ แล้วก็สิให้บ่าวเคนไปเก็บถั่วพูให้จ้ะ ถั่วพูเฮา พุ่มบักใหญ่ๆ หมากมะระขี้นกไปซะเลย ข่าเบิ่งก่อน ถ้าฝนบ่หยุดก็ลงไปถอนบ่ได้ ผู้ข่าอยู่ ฝนเริ่มซา ติ๊กสิลงมาถอนเอาข่าอ่อนจ้ะ บ่าวเคนเข้าห้องน้ำ ตอนแรกฝนมันตกแฮง บ่าวเคนเข้าห้องน้ำ ติ๊กถอนนี่ก็ได้ดอก นี่ เอาข่าอ่อน อุ้ย กำลังออก บ่าวเคนมาตัดหญ้าเลย ตัดได้ครึ่งหนึ่งละ เดี๋ยวคนเลี้ยงวัวเพิ่นสิมาขอตัดต่อ ก็เลยบ่ได้ไปตัด ถ้าเห็นบ้านรกกับคนเลี้ยงวัวเพิ่นว่า เก็บไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นขอตัดเอง เพิ่นว่า ก็เลย แต่ถ้าเพิ่นนานมาอีหลี เฮาก็ต้องตัดเองจ้ะ มึงดูนี่ <coughs> ข่าเหลืองข่าใหญ่จ้ะ แป๊บเดียวปลูกช่วงแล้งเมื่อกี้นี่ พู้นนะ บัดหน้าฝนแล้วแตก อุ้ย พี่น้อง สุมบักใหญ่บักเตเลยพู้น ยังบ่ได้ขยายไปต่อ บ่าวเคนตัดหญ้าแล้วบ่แน่ สาวติ๊กสิขยายไปต่อทางพู้น นี่ ขุดเอาจากกอแถวนี้แหละ นี่ เดี๋ยวสาวติ๊กขอตัวถอนหน่ออ่อนก่อนเด้อจ้ะ เอาไปนึ่งนำกัน กินกับป่น สาวติ๊กหั่นเป็นชิ้น นึ่งจ้ะ นึ่งแบบทั้งเม็ด แล้วก็นึ่งแบบแกะเม็ด เดี๋ยวสาวติ๊กสิป่นปลาจ้ะบัดนี้ นี่เด้อ ปลาดุกเด้อ ปลาดุกครึ่งตัว เอาแต่เนื้อ ตรงกลางตัว กระเทียม หอมแดง พริก ต้มไปนำกันเลย แล้วก็มีพริกจี่อีกต่างหาก เดี๋ยวสาวติ๊กขอตัวตำป่นก่อนเด้อจ้า อย่างนึ่งสุกแล้วจ้า จัดจาน อันนี้หมากน้ำเต้า หน่อข่า ป่นปลา หมูยอนึ่ง อันนี้ค่ะนักเรียนของเรา กินไปโรงเรียน โอ้ย กล้องมัวเลย ไปเจอไอ้นี่ <laughs> แซ่บปะ <coughs> แซ่บ ป่นปลา เนี่ย กับข้าวนักเรียนง่ายๆ ชิมนี่ให้แม่หน่อย ชิ้นนี้น่าจะเย็นละ รสชาติเป็นแนวใดหมากน้ำเต้า ฮ้อนบ่ เป็นไง หวานบ่ จืดๆ
มันก็จืดๆ
มันก็จืดๆ แล้วมันเป็น มันเป็นผัก เป็นผักเป็นหญ้า
มันต้องกินคู่กันนะลูก กินแบบนี้เลยก็กัดอันนี้ตาม กัดหมากน้ำเต้าตาม แต่มันยังฮ้อนอยู่เนาะ
มันฮ้อนอยู่
เย็นแล้วบ่ แม่ว่าแม่เอาลงสักพักเลยดิ
มันบ่ฮ้อนแล้ว
เออ บ่ฮ้อน กินเยอะๆ ผัก
เก่งมากผัก
อันนี้เอ็ดแบบนั้นแหละ เอาแจ่วราดแบบนี้ พ่อกับแม่จังหน่อยจึงกิน ยังเช้าอยู่
เก่งมากผัก
อันนี้คิดว่าน้องอันดากินไปโรงเรียนนะจ๊ะ
ฝนก็ตกเงี้ย
อันนั้นก็ยังเด้อถาดผัก แต่ต้องเอาไปล้างใหม่ก่อน พวกกระถินพวกหยังกินเมื่อวานนี้ ตั้งหลายเนาะ กินบ่เบิด หมากน้ำเต้า
เอาไว้
ที่มันเลื้อยอยู่ข้างบ้านเฮาเนี่ยแหละ ตอนนี้มันเป็นหมากให้เฮาได้กินแล้ว
พี่เก่าจะเป็นมื้อนี้ต้องใส่ชุดรดอด้วยเนาะ รดอยังบ่มาอยู่ชุดเป็น
วันพุธมื้อนี้เนาะ ชุดรดอยังบ่ได้อยู่
โอ้ย รดอเละเทะเลยแหละมื้อนี้
นี่
เละที่ต้มน่ะ
ลูกสาวบ้านนี่กินข้าวกับน้ำพริกนะจ๊ะ น้ำพริกผักลวกนะจ๊ะ ตอนเช้าไข่ต้มไปซะ แม่ว่ามันหวานอยู่นะ แม่ชิมชิ้นนึง
ข่า
หืม
ข่ามัน
ข่ายังฮ้อน ข่านี่นึ่งทีหลัง สุกไวๆ หมากน้ำเต้า ระหว่างไปถอนข่ากลับมา เราเอาช้อนส้อมไปจิ้มเบิ่ง อ่ะ สุกเลย ก็เลยนึ่งหมากน้ำเต้ารอบนึง นึ่งข่ารอบนึงจ้ะ ถอนมาหลายอยู่เด้อข่า แต่เอามาจัดจานส่ำนี้ อ่ะ ให้น้องอันดากินข้าวเตรียมตัวไปโรงเรียนก่อนจ้ะ เดี๋ยวสาวติ๊กค่อยมากินทีหลังบัดนี้ เพราะว่ายังเช้าอยู่จักหน่อย พุ้นแหละยังบ่หิวจ้า
เวลาสาวติ๊กมาแช่ต่อแล้ว น้องอันดาก็ไปโรงเรียน ฝนยังบ่หยุดตกอยู่พี่น้อง เสียงฝนยังปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นี่ข้างนอก ตกหนาขนาดเลยเนาะ มื้อนี้ตั้งแต่เมื่อวานแหละ
อ้าว โพดฝนหลายพื้นที่บ่แม่นน้ำท่วมนะบ่
<laughs> ตกขนาดเลย พี่น้องเป็นได้ ฝนตกอยู่บ่ ตกทั้งคืน วันนี้น่าจะรอดทั้งวันน่ะ หน่อข่า
ให้หวานหน่อข่า
หวานแล้วเนาะ มันแซ่บหน่อข่า ข่าใหญ่เนาะ ตอนนี้เป็นข่าใหญ่
ข่าใหญ่
ข่าที่เพิ่นขายในตลาดนั่นแหละ ข่าใหญ่ ข่าน้อยบ่ค่อยเห็นขายฮะ
ข่าเหลือง อันนี้มีข่าเหลืองกับข่าแดง
ข่าเหลืองกับข่าแดง เนื้อมันเยอะมั้ง ลำมันใหญ่
ข่าแดงเพิ่นก็ขายหน่อใหญ่คือกัน
หน่อใหญ่
แต่มันเป็นข่าพันธุ์พื้นบ้าน อีกหนึ่งชนิดเป็นข่าน้อยๆ น้อยอีหลีนั่นน่ะหอมแต่ว่าลำต้นเพิ่นบ่ค่อยใหญ่
หอม
บ่ค่อยนิยมกินหน่อ นิยมกินหัว หัว นั่นก็ข่าอ่อนเลยเนาะ
ไปแกงเอาไปใส่ นี่แหละมันหอม
แซ่บ
มาฟักเลยก็รอชุดใหม่ กำลังจ่อหมาก
เป็นน้ำเต้าเนาะ
เออ หน่วยน้อยๆ หลายอยู่ หน่อน้ำเต้า
ถั่วพู
<laughs> ถั่วพูกรอบๆ
ถั่วพูก็หวาน
ผักสด
ทุกอย่างสดหมดเลย
ไม่ใส่ไปได้ก็เก็บผักรอบบ้านนี่แหละขึ้นมากินซะก่อน
<laughs> หากินไกลบ่ได้เด้อจ้ะ
ฝนตก ตก
แต่หาบ่ต้องเดือดร้อน ของกินรอบบ้านทั้งเยอะ
เยอะ เยอะ
ต่อให้เฮาออกไปไสบ่ได้ เฮาก็มีของกินรอบบ้าน
<laughs>
เฮามีข้าวในเล้า
เดินอ้อมบ้านก็ได้กินแล้ว
ปูปลานาเหนียวอยู่นาเฮาเบิด นี่ก็ปู นี่ก็บ่อึด มันสิกินค่ะ
ไข่ปงไข่เป็ดเนาะ
ไข่เป็ดก็มี
เก็บคู่มื้อไข่เป็ดช่วงนี้ ข้างนอกหลายอยู่ เพราะว่าบ่าวเคนยังบ่ได้ปล่อยให้เพิ่นเป็นลูกน้อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝน
ไข่เปียก
ไข่เปียก ไข่หยัง โดนละออง โดนหยังก็เลยกลัวมันเสีย หน้าแล้วค่อย
ใกล้หน้าหนาวก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ เมื่อหน้าฝนค่อยปล่อยเพิ่น
ว่าง่ายว่าช่วงนี้กินไข่ซะก่อน
ไข่ซะก่อน
ยังบ่ได้เอาลูก เคยปล่อยเนาะบ่าวเคน มันบ่ฟักนะ
มันเปียก มันชื้น ความชื้นก็มานำเดียว นำดินเลย โอ้ย
เพื่อนก็บอกว่าเอาไปซื้อเครื่องฟักไข่ในลาซาด้ามา
ปล่อยมันตามธรรมชาติ ฟักหลายๆ เลี้ยงบ่ทัน เอาที่เราเลี้ยงทัน เมนูง่ายๆ
กินหมากนี้ไปหลายชิ้นเลยอิ่มเด้อ
อิ่มนะ มีน้ำเนาะ
ให้เป็นน้ำ
น้ำ
เช้านี้ก็นี่แหละจ้ะ ก็เก็บผักรอบบ้านมาทำเมนู
แม่น
กินกับป่นปลาเนี่ย น้ำพริก
รอฝนหยุด จะหยุดตอนไหนดอก ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ค่อยออกไปหาอยู่หากินทางอื่นเนาะ
ครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า